สวยไหมคะเพื่อนๆ ของอะไรที่ตอนใหม่ๆอ่ะ จะมีคุณค่า ราคาแพง พอเก่าแล้วอ่ะจะถูกทิ้ง เสียดายมากเลย ตอนที่เขา มีคุณค่ามีราคาทุกคนก็จะต้อง แย่งกันซื้อแย่งกันหาเก็บไว้ พอหมดคุณค่าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็เห็นคุณค่าของมันที่มาจัดแต่ง เพื่อนๆว่าสวยไหม อันนี้อีกอันหนึ่งที่เราจะ ทำต่อไป ดีเพื่อมาใช้ประโยชน์ เราก็จะเป็น ฟองน้ำที่มาจาก ก้นอ่างปลากรองกรองน้ำจะมี ปุ๋ยมีธาตุอาหารมีอะไรอยู่ในนี้ มากมาย เดี๋ยวเราจะจัด ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เพิ่งจัดมันก็รูปลักษณ์มันอาจจะยังไม่สวยงาม เพราะว่ามันมันยังไม่เข้าที่ พวกไม้ประดับพวกนี้ เรามาหมุนดูรอบๆดู ใช้ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะหามาเพิ่มเติม เพิ่มเติมอีกให้สวยกว่านี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ คิดว่าโอเคไหมเอ่ย ของที่ทิ้งแล้ว มาทำประโยชน์ แบบนี้ อันนี้